สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thitaporn Khonkhlong วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการหาค่าลิมิตว่าต้องทำยังไงและต้องหาค่าแบบไหนนะคะ เวลาเราหาค่าลิมิตเราต้องการดูว่าเมื่อ x เข้าใกล้ค่าหนึ่งฟังก์ชันเข้าใกล้ค่าอะไร ไม่จำเป็นต้องแทนค่าตรงๆ แต่ดูพฤติกรรมของฟังก์ชันใกล้ๆค่านั้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทดลองแทนค่าก่อน ขั้นแรกสุดคือลองแทน x เข้าไปตรงๆ เพื่อดูว่าฟังก์ชันให้อะไร ถ้าเราแทนแล้วได้ค่าปกติเช่น ห้า สองลบสาม แบบที่ไม่มีปัญหาแปลว่าฟังก์ชันต่อเนื่องและลิมิตเท่ากับค่านั้นได้เลย แต่ถ้าแทนแล้วเกิดรูปแบบที่เรียกว่ารูปไม่กำหนดโดยเฉพาะที่พบบ่อยคือศูนย์ส่วนศูนย์แบบนี้จะตอบไม่ได้ทันที เพราะว่าศูนย์ส่วนศูนย์ไม่ได้มีค่าแน่นอน มันอาจจะเป็นค่าอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นถ้าเจอศูนย์ส่วนศูนย์เราต้องจัดรูปก่อน ขั้นตอนที่ สอง จัดรูปเพื่อแก้รูปไม่กำหนด การจัดรูปคือการเปลี่ยนฟังก์ชันให้อยู่ในรูปที่หาลิมิตได้ง่ายขึ้น วิธีที่ใช้บ่อยได้แก่ หนึ่ง แยกตัวประกอบ ถ้าเป็นพหุนามเราจะแยกตัวประกอบเพื่อตัดตัวที่ทำให้กลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ สอง ตัดตัวทอนที่เหมือนกัน ตัดได้เฉพาะในช่วงที่ x เข้าใกล้ค่า a แต่ไม่ใช่ a ตรงๆ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ต้องพูดให้ชัดว่าการตัดไม่ได้ทำตอน x เท่ากับ a แต่ทำตอน x เข้าใกล้ a ทำให้ลิมิตยังถูกต้อง ขั้นตอนที่ สาม แทนค่าใหม่หลังจัดรูป หลังจากจัดรูปจนรูปไม่กำหนดหายไปแล้ว ฟังก์ชันจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป เช่น ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์แล้ว ตอนนี้เราสามารถแทนค่าตัวเลขเดิมลงไปได้โดยตรง เพราะตอนนี้ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องในบริเวณใกล้ๆจุดนั้น สรุปนะคะ หลังจัดรูปแล้วฟังก์ชันไม่เกิดรูปไม่กำหนดและสามารถแทนค่าได้โดยตรงทำให้ได้ค่าสุดท้าย ดังนั้นการหาค่าลิมิตประกอบด้วยสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง ทดลองแทนค่า สอง ถ้าเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ต้องจัดรูป สาม แทนค่าใหม่หลังจัดรูป